นี่เป็น ร้านค้าของอุทยาน ร้านค้าอุทยานแก่งกระจานเป็นร้านสวัสดิการสะดวกซื้อ โอ้ สุดยอด พาชมข้างใน ก็มีห้อง น้ำ ใช้ล้างหน้า เดี๋ยวให้ดูว่า ราคารถ ไป เขาพะเนินทุ่ง อ่านทันไหมเนี่ย อ่านไว้ ให้ดูรอบๆ ดูข้างใน อยากได้ถั่ว นี่ถั่วอยากได้ไอติม ข้างในนี่ ไม่มีเบียร์ เขาไม่ขาย ต้องไปซื้อที่ ข้างหน้า นะ ไม่มี มีแค่นี้ มีเสื้อป่า มีเสื้อมีสวย ไม่มีจริงๆด้วย หาถั่ว
ปลาเนี่ยมีไหมเนาะ
หาถั่ว หาถั่ว ไม่มีถั่ว มีแคบหมู มีเนื้อ 40 บาทน่ากิน หนูหมูหรือเนื้อ หมูหรือเนื้อ
มันจะหมูนะคะ อันนี้หมูหรือว่าเนื้อ น่าจะหมูอะค่ะน้องอันนี้หมูหรือว่าเนื้อ
ฮะ ฮะ แล้วอันนี้เนื้อหรือเปล่า
เนื้อ
อันไหนเนื้อ อันนี้เนื้อหรืออันนี้เนื้อ
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เอาอย่างละอัน ดูสิ ร้านนู้นเขาขายอะไรร้านนู้นขายอาหารตามสั่งเหมือนกันไหม
ป้ายเขาขาย
ฮะ
อาหารตามสั่ง
ร้านนี้ล่ะ
กับสั่งตรงนั้นนะคะ
อ๋อเราไปทำตรงนี้ อ๋อลุงนึกว่าคนละร้าน
ร้านเดียวกัน
ก็เรียกสวัสดิการแล้วของหนูเป็น independent เป็นอิสระฮะ ที่ปรุงอาหารเขามาปรุงอาหารด้านหน้านี่ข้างถนน แต่เวลาสั่งอาหารต้องมีส้วม อยู่ขั้นกลาง สั่งอาหารต้องไปสั่งที่นี่ เท่าไหร่หนู
20ค่ะ
อย่าจิ้มนะ
จิ้มไหมคะ
ไม่จิ้ม
ไม่จิ้ม
ขอตั้ง20ไปซื้อลูกชิ้นเนื้อวัว มาเผื่อ2 อันไม่มีตังค์ลุงใหญ่ต้องขอตังค์เจ๊20เขียนว่าร้านสวัสดิการสะดวกซื้อ แต่นี้ เป็นร้านของน้องเองใช่ไหม
ร้านของป้า
ร้านของป้า
ค่ะ
อุ้ยเอาน้ำจิ้มอย่างใส่ถุงนิดเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ
นิดเดียว เจ๊เขาไม่กิน <laughs> เราเป็นห่วงเขามากเป็นยังไงเราเคยทนกินแบบไม่ต้องผูกลูก ไม่ต้องผูก ลุงเคยทน กินอะไรที่ไม่มีรสชาติมาตลอดชีวิต หนูดู20 บาท ลงทุนไปแล้ว20 บาท โอ้โหร้านนี้เดี๋ยวต้องไปบอกน้องนั่นมา คุ้มจริงๆแถมมีการนำเที่ยวไปดูเสือ ดูเสือในธรรมชาติ นี่สถานที่กางเต็นท์ ที่เมื่อกี้เราไปอยู่โอ้โหนี่ไง นี่ไงตรงนี้ไงที่เมื่อกี้เราเลยล่ะวิวเดียวกันเลยมาดูสิ แล้วมีเสือดาว
เฮ้ยเราไม่ได้เตี้ยขนาดนี้ เราไม่ได้อยู่เตี้ย
เดี๋ยว ที่นี่คือ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน โอ้ยเราย้ายมาโต๊ะนี้ดีกว่า บรรยากาศดีไหม สวยงาม ใครจะขึ้นไป ทานอาหารบนเรือก็ได้ อันนี้เรือแบบนี้ที่บ้านลุงใหญ่เยอะเลยเมื่อก่อน เป็นเรือทุกมะพร้าวไปที่เทเวศ เตี่ยลุงใหญ่ก็เคยใช้เรือแบบนี้ โยงไปใส่มะพร้าวจากบางช้าง แถวอัมพวาเนี่ย ใส่มะพร้าวไปขาย ที่กรุงเทพ โต๊ะนี้น่านั่งจะตายเจ๊ไม่ยอมนั่ง ไม่เป็นไร ไม่มาก็อย่ามานะ บรรยากาศดีขนาดนี้ยังไม่มาอีกนะเจ๊นะ ติดเกมเจ๊ กดแต่เกมอย่างเดียว ใครจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ กูกดเกมไปก่อน ครับโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ร้านสวัสดิการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานครับ ขอบคุณครับที่ติดตามไม่แน่ออนทัวร์จากลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์ โรงแรมผาสุกปราณบุรีครับ